สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ อนุชาพาเที่ยวของเราก็อยู่กันที่แก่งเกาะใหญ่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ไปดูกันเลย
ลานจอดรถตรงร้านค้า
โถมันพ้นไหมถามจริงๆ
โอมจะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์
ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่ทางเดินเข้ามาจากที่เราจอดรถนะคะ
เมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะพบที่นั่งริมน้ำค่ะ ทางด้านที่เรานั่งนะคะ เป็นฝั่งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ส่วนมองไปทางฝั่งนู้นนะคะ ที่มีตัวหนังสืออยู่ไกลๆ นั่นเป็นจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีที่นั่งเตรียมไว้ให้เราแล้วนะคะ เราก็สามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ มานั่งดื่มนั่งทานกันบริเวณริมน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ วันที่เรามานะคะก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกหกนะคะ เป็นวันปีใหม่นั่นเองค่ะ ก็จะมีร้านค้านะคะ ไว้คอยให้บริการกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะคะ หรือว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ จังหวัดข้างเคียง ก็สามารถแวะมาเที่ยวกันได้นะคะ